สึกว่าคอนเทนต์ของตัวเองเนี่ยนะคะหรือเวลาออกมาไลฟ์ออกมาพูดเนี่ยเนื้อหาดึงคนกลุ่มไหนเข้ามานะคะ วันนี้นะคะโค้ชเอสจะมี 3 เทคนิคดีๆนะคะ เอามาฝากนะคะเพื่อปรับคอนเทนต์หรือว่าปรับเนื้อหาเวลาที่เราจะออกมาไลฟ์นะคะ วันนี้ข้อแรกนะคะโค้ชเอสอยากให้ทุกคนนะคะ เริ่มตั้งคำถามก่อนว่า วันนี้คอนเทนต์ของคุณเนี่ยต้องการดึงใครที่ใช่ของคุณเข้ามานะคะ ถ้าวันนี้เราเปิดเพจแล้วเรามีเพจเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการทำคลิปนะคะ ถ้าวันนี้คุณทำคลิปวิดีโอ แล้วคุณต้องถามก่อนว่าคุณต้องการสอนใคร ใครคือกลุ่มที่จะเป็นกลุ่มลูกค้าของคุณไม่ว่าคนที่จะเป็นมือใหม่ไหม หรือว่าจะตัดต่อแบบมืออาชีพ หรือว่าต้องการตัดต่อคลิปไปเพื่อทำโฆษณาเหล่านี้นะคะ ก็ลองคิดดูก่อนนะคะว่าใครคือคนที่ใช่ของเรา เพราะเนี่ยแหละค่ะคือจุดสำคัญที่จะทำให้เราสามารถคิดคอนเทนต์ได้อย่างต่อเนื่อง เพราะเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าใครคือคนที่ใช่เนี่ย เราจะสามารถผลิตคอนเทนต์นะคะ ออกมาเพื่อตอบโจทย์ของเขาได้อย่างดีที่สุดนะคะ มาข้อที่2นะคะ นั่นก็คือการทำคอนเทนต์ที่มีประโยชน์กับกลุ่มที่ใช่นะคะ เมื่อเราทำข้อแรกได้แล้วเรารู้ว่าเพจของเรานะคะ ต้องการทำคอนเทนต์ไปเพื่อใคร เราจะสามารถคิดคอนเทนต์ที่มีประโยชน์หรือว่ามีคุณค่าให้กับเขาได้ ถ้าวันนี้อย่างที่บอกว่าวันนี้คุณทำคลิปเพื่อสอนคนที่สอนตัดต่อ คุณก็ต้องมาบอกว่า เอ้ย มันต้องมีคลิปแบบไหน แนวไหนที่คนหรือว่าตลาดกำลังชอบ คลิปแบบไหนต้องระยะสั้นหรือระยะยาว ต้องควรทำแนวไหน ถ้าสมมุติเราเป็นคลิปแบบสอนคนที่ให้ความรู้ควรจะทำคลิปแบบไหนที่ดูไม่น่าเบื่อ และดูน่าสนใจ หรือว่าทำสินค้าเราควรจะ insert สินค้าแบบไหนทำโทนสีแบบไหนหรือพูดแบบไหนนะคะ ที่ทำให้คอนเทนต์ของสินค้าเนี่ยมันดูดึงดูดคนเข้ามา คลิปเนี่ยจะเชื่อมโยงไปกับข้อแรกนะคะ ว่าใครคือคนที่ใช่ แล้วก็จะมาขั้นที่ 2 อย่างที่บอกว่าเนื้อหาของเราเนี่ยจะต้องตอบโจทย์เพื่อเป็นประโยชน์กับคนที่ใช่ของเรานะคะ ข้อที่ 3 นะคะ นั่นคืออย่าลืมการ call to action นะคะ ถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณอยากให้คนที่ใช่เนี่ยเข้ามาติดตามเพจคุณทำให้ไลฟ์ของคุณนะคะ มียอดแชร์ยอดติดตามมากขึ้นท้ายไลฟ์ของเราเลยนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยไลฟ์ของเรามาอาจจะใช้เวลานะ บางครั้งเราอาจจะต้อง summary แล้วก็ call to action ให้เขานิดนึงนะคะ ว่าสิ่งที่เขาได้ในวันนี้เขาจะต้องไปทำอย่างไรบ้าง ที่จะกดไลค์หรือกดแชร์คลิปนี้นะคะ เก็บไว้นะคะ เพื่อเอาไว้ทบทวนได้ตลอด เพราะเนื้อหาในวันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ตลอดนะคะ ไม่ว่าคุณจะปรับเพจหรือว่าทำเพจมานานแค่ไหน เชื่อเลยว่าการดึงกลุ่มคนที่ใช่เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ แล้วลองนำเทคนิคที่โค้ชเอสวันนี้แนะนำนะคะ ไปปรับใช้ดูนะ เชื่อเลยว่าการไลฟ์ของคุณเนี่ยนะคะ จะดูดึงดูดแล้วก็ดึงคนที่ใช่เข้ามาด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ